1042 ก็ตัณหาว่าเราแน่นอนคืออย่างไร คือ ไม่แยกธรรมอันใดอันหนึ่ง คือ รูปเวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณออกจากกันแล้ว มีตัณหาว่า เราเที่ยง เรายั่งยืน เราแน่นอน เราไม่มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา อย่างนี้ชื่อว่า ตัณหาว่าเราแน่นอน 1043 ก็ตัณหาว่าเราไม่แน่นอนคืออย่างไร คือ ไม่แยกแยะธรรมอันใดอันหนึ่ง คือรูปเวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณออกจากกันแล้ว มีตัณหาว่า เราจักขาดสูญ เราจักพินาศ เราจักไม่มี อย่างนี้ชื่อว่า ตัณหาว่าเราไม่แน่นอน 1044 ก็ตัณหาว่าเราพึงเป็นคืออย่างไร คือ ไม่แยกแยะธรรมอันใดอันหนึ่ง คือรูปเวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณออกจากกันแล้ว ได้ฉันทะว่าเราพึงเป็น ได้มานะว่าเราพึงเป็น ได้ทิฏฐิว่าเราพึงเป็น เมื่อธรรมทั้งสามนั้นมีอยู่ ธรรมเป็นเครื่องเนิ่นช้าเหล่านี้ว่า เราพึงเป็นโดยประการนี้ หรือเราพึงเป็นอย่างนั้น หรือเราพึงเป็นโดยประการอื่นก็ย่อมมี